สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้ เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ มิวกับสามีนะคะกำลังจะเดินไป โกซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ไปซื้อนมนะคะ นมหมดเนาะ ตอนนี้ มิกะก็ไม่สบายนะคะ มิกะไม่สบาย
Mm, se vähän parempi jo.
มิกะเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ หมิวตอนหมิวอะเป็นไข้ก่อนแล้วก็มิกะติดนะคะ พากันอัดยาจน หยุดงานสามวันเลย หยุดแค่สองวันนั่นแหละ วันนี้เป็นวันหยุดปกติของเรานะคะ ก็เลยเออรวมไปสามวันเลย พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ทำงาน เหมือนเดิม หนาวหมิวก็ยังไม่หายดีนะ ยังเหลือน้ำมูกไหลแล้วก็ไอ แล้วก็รสชาติอาหารยัง เหมือนไม่เหมือนเดิมอะ่ะ กินอะไรก็ไม่อร่อย หิว หิวแล้วก็ไม่หิว หิวก็ไม่หิวอะไรเงี้ยเออ <laughs> มิกะไม่สบายโซมเลย
Se on.
โซม เมื่อคืนนอนเป็นไข้เหงื่อแตก เอาไฟหาย พรุ่งนี้เข้างานบ่าย แล้วก็วันอาทิตย์เข้าเช้า จันทร์เช้า อังคารพุธ หยุด หยุดสองวันอีก ตะกี้อะ หนาวไหม
No joo.
ตอนแรกมิวคิดว่า ไปไปซื้อนมอะ มิวคิดว่าจะขับรถ หนูว่าโอเคไป ขับรถไป เขาบอกว่าไม่ใช่เดินไปหมดหมดอารมณ์เลยกู <laughs> มาซื้อส้มนะคะ อยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆหน่อย สามยูโร สามยูโร อยากกินเงาะอะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวปาก แฮมนะคะ แฮมวันคริสต์มาสแบบ เยอะมากเลย นู่น เป็นโกดัง <laughs> อืม ห้ากิโล กิ้งกู นี่กะ <laughs> หน้าโซมมากเลย อันนี้ที่ฟินแลนด์นะจะนิยมดื่มตอนช่วงวันคริสต์มาสนะคะ นี่น้ำเนี่ย เป็นสีแดงๆเต็มเลย Glögi. Mitä aksentti? Kö
Glögi.
Glögi Glögi.
Glögi.
Glögi Glögi. มิกะจะซื้อไป
Perinteinen.
กินดื่มร้อนๆนะคะ ใส่ ไมโครเวฟอุ่นแล้วก็ดื่ม
Tämä olisi ei ole sokeria, sitten on normaali.
อืม
Ei sokeria, tumma, tumma glögi.
โซนนี้ก็จะเป็นโซน เอ่อ ลดราคานะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่อะนี่ หินตา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้ก็ลดราคา ลดราคา แฮม กิงกู เอ๊ะ
Kanila.
สุกละ ช็อกโกแลตนะคะ กาแฟนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย เขาออกแบบแบบ แพ็กเกจเขาเป็นแบบ เอ่อ วันคริสต์มาสนะคะ คล้ายๆเนาะ อันนี้เหมือนกัน เอาไว้ห่อของขวัญ ห่อของขวัญ ซื้อของ เอา ลืม ลืมถ่าย <laughs> ลืมกดถ่ายวิดีโอ งงมากแม่ เดินมาคุยคนเดียวนะคะ ลืมกดถ่าย เนี่ย อันนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่ อันนี้อร่อย เอลเลยเปลี่ยนเนาะ
Ei ollut.
Miksi? Tämä on hyvä. Haluatko sinä lisää vai? ตอนนี้นะคะก็ จ่ายเงินเสร็จแล้วหมดไป สิบสี่ ยูโร ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะซื้อแค่นมแล้วก็ นิดๆหน่อยๆ นี่ เดินกลับบ้าน ตั้นไหน ตั้นเหรอ หมา จะเก จะเกปรุ ก็ต้องไปกะหัน หมา หมามีไฟ กรอกคอ เฮ้ยกลัว กลัวกลัวมันกระโดด เออมิกะ ไม่น่าเป็นค่ะ เจ้าทัน เจ้าทันฮึบปะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศสองทุ่มกว่าแล้วเนี่ย มิกะก็ไม่สบายเดิน เหนื่อยๆนะคะยังไม่หายดีเนาะ เมื่อคืนกว่ากว่าจะนอนหลับหมิวนอนประมาณตีสองครึ่งนะคะนอนไม่หลับ มิกะก็นอนไม่หลับ แล้วก็ตื่นเช้าอ่ะหมิวนอนฟัง The Ghost The Ghost อ่าฟังเรื่องผีนะคะ จนหลับเลย ฟังทุกคืนถ้าไม่ได้ฟังเหมือนขาดอะไรไป ไปแล้วจ้าเจอกันใหม่นะคะ บรรยากาศ ยามเย็นมาให้ดู หนาวๆ ติดลบ ตอนนี้ทำข้าวผัดไข่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยจ้า ตอนแรกว่าจะใส่ไก่ลงไปด้วยคือ <laughs> มิกะก็ทอด ก็ทอดไก่ไว้นะคะเห็นไหมแห้งเลย ก็เลยเออทำข้าวผัดไข่ดีกว่าใส่ไข่ไปห้าฟองนะคะแล้วก็หุงข้าว หม้อหนึ่งเนี่ย กินได้หลายมื้อเลย ไม่สบายรู้สึกไม่ค่อยอยากหิวอะไรนะคะ อยากกินน้ำพริกปลาทูอยากกินอะไรเงี้ยเป็น ไปแบบนั้นนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะแบ่งให้มิกะกินแล้วมิก็จะห่อไปทำงานด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ประมาณนี้เลยข้าวผัดไข่